สวัสดีค่ะอาดีสวัสดีค่ะและยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Where are we going today คะ
ไป Lichtenstein ครับ
ไป Liechtenstein but
ใช่ประเทศ Lichtenstein
ประเทศ Lichtenstein ใช่ไหม But last time we also went to Liechtenstein. It's very small country.
ใช่ครับ
But today where are we going?
Malbun ครับ In the, it's a small village village in the mountain.
Um Malbun is small village in the mountain.
ใช่ครับ
หมู่บ้านเล็กๆนะคะ ในเทือกเขานั่นเองนะคะ จะสวยงามอย่างไรนั้น ติดตามพวกเรากันไปด้วยนะคะ Let's go.
Let's go ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเมืองมัลบุนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เมืองมัลบุนหรือว่าหมู่บ้านมัลบุนวิลเลจเนี่ยนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ที่ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่สูงที่สุดนะคะ เหนือระดับน้ำทะเลสูงสุดนะคะ ของประเทศลิกเทนสไตน์นั่นเองนะคะ แมวเนี่ยก็ไม่เคยมามาก่อนนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะ ถึงแม้ว่าแมวกับอาดี้เนี่ยจะเคยพาทุกๆคนเนี่ยมาเที่ยวประเทศลิกเทนสไตน์ไปแล้วนะคะ ประวัติเอ่ยเมืองหลวงเอ่ยสถานที่ท่องเที่ยวใดๆเอ่ยปราสาทราชวังโอ้ยเยอะแยะมากมายไปหมดเลยคลิปนั้นเนี่ยสามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้นะคะ ก็น่าจะเกือบปีแล้วนะที่เราไม่ได้มาลิกเทนสไตน์นะคะ มาลิกเทนสไตน์เมื่อไหร่เนี่ยก็มีแต่ความสดชื่นนะคะ ถึงแม้วันนี้นะคะ อากาศจะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใจเราและคนข้างๆกายเราทำให้เราสดชื่นเนี่ยมันก็จะสดชื่นขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ เรามาถามคนในพื้นที่ดีกว่านะคะ จริงๆแล้วจะถามว่าอาดี้เนี่ยเป็นคนในพื้นที่เลยหรือไม่ก็อาจจะตอบได้ไม่เต็มปากว่าใช่นะคะ เพราะว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยประเทศลิกเทนสไตน์เนี่ยใช้เงินสกุลฟรังนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับสวิตเซอร์แลนด์นะคะ รถบัสจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็จะแล่นมาที่นี่ด้วยนะคะ แล้วก็รถไฟจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็จะแล่นมาที่นี่ด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นถือได้ว่าอาดี้เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับเป็นญาติพี่น้องของคนประเทศนี้เนาะอาจจะไม่ใช่สวิสเลยโดยตรง อาจจะไม่ใช่ลิกเทนสไตน์เลยโดยตรง แต่ว่าเขาก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนั่นเองค่ะอาดี้คะ
ครับ
Um, if we talking about Malbun village, what do you first thinking?
Well, <laughs> about uh, it's a very small ski resort with three or four ski lifts.
<laughs> ใช่ใช่ we saw that they have just only three four ski lift ไหมคะ
Yes, and I think about the meat, the brand Malbuner.
อ่า
We can buy in our shops in Migros, Coop, and so on.
Meat or bacon?
All kind of meat products.
Ah, it's like um smoky meat, something like that.
Like dry meat, like they have very different kind of meat for sale in the shop.
อื
So
ม
the brand is Malbuner. So
อ่าฮะ
originally from here.
<laughs> That's why you when we talk about Malbun, you're thinking about meat products, right?
Yes,
เขาบอกว่า
like bacon and, and all the other uh, products made from meat.
Good, very good นะคะอาดีก็บอกว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงมาบุญเนี่ยสิ่งแรกที่นึกถึงนะคะ ก็คือจะนึกถึงว่ามีสกีรีสอร์ทนะคะ เล็กๆ น้อยๆ มีแค่ สาม สี่ สกีลิฟต์เองอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อกี้เรานั่งรถผ่านมาเนี่ยแมวเดินขึ้นมาด้วยเนี่ยแมวก็จะเห็นด้วยนะคะว่าเออมันมีสกีรีสอร์ทเล็กๆ น้อยๆอยู่นะคะ ไม่เยอะมากนะคะ แต่ว่าก็เป็นแบบเหมือนสกีรีสอร์ทเล็ก ๆ ของที่นี่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่popular เลยนะคะ ก็เป็นเอ่อเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่มาจากเนื้อวัวนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็โอ้โห อากาศมันดีอะเนาะทุกคนเนาะก็คือน้องวัวก็จะได้กินหญ้าที่ดี กินน้ำที่บริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนื้อที่เอ่อได้รับการแปรรูปมาจากประเทศลิกเทนสไตน์เนี่ยก็เลยจะมีชื่อเสียงนะคะที่สวิตเซอร์แลนด์มากเลยนะคะเขาบอกว่าเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็สามารถที่จะหาซื้อเออผลิตภัณฑ์ที่มาจากเนื้อของเมืองมาลบุนได้นั่นเองค่ะ โอ้โห แมวยังไม่เคยลองนะ I never try meat product from Malbun.
Maybe sometimes I buy, but you never see because I throw away the package.
Ah, you already cook and then you just uh, give me a food.
Yeah. Yeah.
<laughs> เดี๋ยวคราวหน้านะคะ จะลอง ซื้อมากิน Yeah, maybe I just tell to everybody that maybe next time we gonna buy it, but yes, we can try tonight.
Okay, tonight we buy. We buy tonight in the shop. Yeah.
ไม่แน่นะคะ เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ ก็อาจจะลงเมืองไปนะคะ แล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์จากเมืองเมาบุญนั่นเองค่ะ โอ้โห ตอนนี้นะคะทุกคนค่ะ เราเดินขึ้นมานะคะ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นจุดท้ายสุดของหมู่บ้านแล้วนะคะ มาดูพร้อมกันนะคะ ว่ามันสวยงามขนาดไหนค่ะโห ดูสิคะ สวยงามมาก เดินไปเหนื่อยไป เมาส์มอยไป แต่มันสวยงามเหลือเกินค่ะ So you want like to walk up there?
What the weather is bad.
Or maybe we take a cable car? Then
Two way.
let's see, maybe we take one way or maybe we take two ways.
Let's see how much it costs.
Go up there and have some lunch and then we come back.
They have restaurant maybe?
Yes, I think so.
Okay.
Up there.
So let's see.
ทุกคนคะดูสิคะน่ารักมากเลยอะเตาทำกับข้าวเขาว่า อันนี้เป็นเตาเล็กนะคะ อันนี้เป็นบ้านนะคะ น่าจะเป็นบ้านอ่า private สำหรับ vacation อะไรแบบนี้แมวคิดว่านะ เพราะแมวเดินเล่นดูแถวนี้ไม่ค่อยมีคนอยู่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านที่แบบว่าเอาไว้ตากอากาศนะคะ ดูสิคะ อันนี้น่าจะเอาไว้ทำพิซซ่า หรือว่าน่าจะเอาไว้แบบปิ้งย่างหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ย น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักมาก ดูสิคะสวยงามหมดเลยอ่ะ สวยงามมากแล้วข้างบนคือแบบว่าแบบมีปุยเมฆลอยคลอเคล้าอะไรอย่างเงี้ย เคลียร์ยอดดอยโอบเขาอะไรอย่างเงี้ยสวยงามมาก นี่ก็เป็นทางที่เราเดินมากันนะคะ จากใจกลางหมู่บ้านนะคะ โห สวยงามมากเลยจริงๆนะคะ ข้ามภูเขาลูกนี้ไปนะคะ ทุกคนก็คือประเทศออสเตรียแล้วนะคะ คือประเทศ Lichtenstein เนี่ยอยู่ระหว่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์กับออสเตรียนะคะ ดังนั้นตรงนี้จะเป็นเขตแดนนะคะ สูงๆเนี่ยนะคะ แมวสำรวจดูแล้วนะ เขาบอกว่ามันมีทางเดินเท้านะคะ ข้ามไปยังเขตออสเตรียได้ด้วยนะคะ แล้วฝั่งข้างหลังนะคะ ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งของประเทศออสเตรียแล้วนะคะ แต่ว่าไม่สามารถทำถนนไปได้ เพราะว่ามันสูงชันมากนะคะ ก็ ถ้าเกิดจะไปเนี่ยไปได้ทางเดียวก็คือเดินข้ามฝั่งไปนะคะ ไปลงทางโน้นแล้วก็นั่งรถไฟย้อนกลับมาที่ Lichtenstein ก็ได้ หรือว่าจะนั่งรถไฟยาวไปถึงเบรเกนส์แล้วก็เข้าคอนสแตนต์ก็ได้นะคะ ซึ่งคอนสแตนต์เนี่ยแมวก็เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ เป็นเมืองที่ติดกันกับสวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน แล้วก็ออสเตรีย ตรงนั้นจะสวยงามเช่นเดียวกันเลยค่ะ อย่าลืมย้อนกลับไปรับชมคลิปดีๆนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยแมวไปเที่ยวที่โปรตุเกสเนาะก็ไปเจอเพื่อนนะคะ ไปเที่ยวกับเพื่อนที่ทำงานนะคะ แล้วก็ไปเจอเพื่อนคนไทยที่นั่นด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาที่บ้านนะคะ มาทำงานอยู่สัก สองสาม วันนะคะ แล้วก็ไปเยี่ยมพี่ชายนะคะ ซึ่งได้รับอุบัติเหตุนะคะ ที่รัฐบาเลนะคะ ก็ตอนนั้นทริปนั้นอาดี้ก็ไม่ได้ไปนะคะสองทริปนั้นอาดี้ไม่ได้ไปอาดี้ตามไปเยี่ยม พ่อมัดทีหลังนะคะ หลังจากแมวไปแล้วได้สามวันนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยแมวเพิ่งไปเที่ยวเวียนนามาเนาะไปเที่ยวออสเตรียมานะคะ หลายๆคนเนี่ยก็จะ สอบถามว่าอาดี้เนี่ยหายไปไหนทำไมอาดี้เนี่ยไม่ไม่ได้มาออกคลิปหลายคลิปแล้วนะคะ ก็อยากจะมาเมาส์กับมอยกับอาดี้นะคะ I just explain to everybody because um when I was travel alone or when I meet my friends in Portugal, in Wallis, or the last time I just went to Vienna, right, Austria, without you.
ใช่ครับ
So many people ask about you, where is Adi?
ใช่ครับ
Uh, why you not traveling with him or whatever.
จริงๆแล้วนะคะเราเนี่ยก่อนที่จะไปเที่ยวเนี่ยเราได้ตกลงกันแล้วนะคะ ดังนั้นคือเราจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้แน่นอนไม่มีปัญหาเรื่องนี้เด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าแมวเนี่ยจะคุยกับอาดี้ก่อนนะคะ แล้วก็อาดี้เขาเนี่ยเวลาเขาไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าเขาไปเยี่ยมพ่อแม่เขาโดยที่แมวทำงานที่สนามบินอย่างเงี้ยเวลามันไม่ตรงกันเงี้ยเขาก็จะบอกเราก่อนเราจะ inform กันและกันเสมอนะคะ แล้วเราก็จะเหมือนกับอนุญาตให้แต่ละคนเนี่ยมีเวลานะคะ มี private นะคะ มีเวลาให้เพื่อน มีเวลาให้เพื่อนร่วมงาน มีเวลาให้ครอบครัวเนี่ยเป็นของเราเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาถามอดีกันนะ so อดีคะ
Yeah.
why you always allow your wife to traveling without you คะ
Because before you travel with somebody, uh, we talk about this.
อือ หือ
And you tell me who you gonna go, where you gonna go.
อือหือ
So if it's okay for me, then everything fine. You can go, because in my work I cannot just say next day I, I'm off for two, three days.
Yes.
It's difficult for my work,
อือหื อ
but possible to for your work.
Great. I have a very great husband.
Yeah.
I have a very kind husband.
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ว่าคู่อื่นเป็นยังไงนะคะ คู่อื่นอาจจะไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ไปเที่ยวกับเธอเนี่ย เธอก็ต้องไม่ได้ไปเที่ยวกับใครนะคะ หรือว่าอาจจะไปเที่ยวได้ปีละครั้งสองครั้งอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่ว่าคู่เราเนี่ยแมวเนี่ยเป็นคนที่ชอบเที่ยวบ่อย ก่อนที่แต่งงานเนี่ยแมวก็เที่ยวเองนะคะ เที่ยวกับเพื่อนเนี่ยมาเยอะมากนะคะ ซึ่งอดีเนี่ยเขาก็เข้าใจดีนะคะ เวลาเราไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยเราก็เต็มที่นะคะ เวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็เต็มที่นะคะ บางครั้งเราอยู่ที่บ้านเนี่ยแมวอาจจะไม่ได้ทำคลิป หรือว่าบางครั้งเนี่ยแมวไปเที่ยวกับเขาแบบแวบๆครึ่งวันอะไรเงี้ยไปกินคงกินข้าวนอกบ้านอะไรเงี้ยแมวก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปมาบอกเล่ากับทุกๆคนนะคะ แต่เหมือนที่อดีบอกค่ะว่า ถ้าเกิดว่าเราคุยกันแล้วในระหว่างคู่ของเราแล้วเราตกลงกันแล้วเนี่ยทุกอย่างโอเค everything fine นะคะ แล้วก็อาดีเนี่ยเขาก็จะยินดีให้แมวไปเที่ยวเสมอ We never have problem with this topic.
No, never. You also allow me to go with my friends to Scotland or wherever.
We never. ใช่ Last time you went to Scotland, I told you to do some video, but why not you did it?
Oh, too busy with my friends.
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs>
ตอนที่ช่วงที่แมวไปเที่ยวโปรตุเกสอะก่อนหน้านั้นน่ะอาดี้เนี่ยเขาไปเที่ยวกับเพื่อนๆทนายเพื่อนๆเอ่อ professor เพื่อนๆที่เรียนจบมาด้วยกันแล้วไปทำงานหลากหลายอาชีพอะนะคะเขาก็ไปเที่ยวด้วยกันปีละครั้งหนึ่งสองครั้ง ล่าสุดเนี่ยเขาไปเที่ยวที่สกอตแลนด์เนาะหลังจากที่เอ่อโควิดเนาะไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้วนะคะก็ขออนุญาตแมวไปเที่ยวที่สกอตแลนด์แมวก็โอเคนะตอนนั้นน่ะแมวก็อยู่บ้านคนเดียวแล้วก็ทำงานนะคะเขาไปเที่ยวประมาณเอ่อเจ็ดวันเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เจอกัน สามสี่ วันไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แมวก็เลยไปเที่ยวกับเพื่อนที่โปรตุเกสนะคะ อันเนี้ยเป็นความเข้าใจเป็นความอลุ้มอล่วยนะคะในชีวิตคู่ของเรานะคะ คือแมวไม่รู้ว่าคู่อื่นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แต่สำหรับคู่เราเนี่ยเราไม่มีลูกเนาะแล้วก็งานของเราเนี่ยก็เป็นงานที่ของแมวเนี่ยไม่ค่อย stress เท่าไหร่นะคะเพราะแมวเนี่ย enjoy กับงานมากนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวที่ร้านสปานะคะ แล้วก็เป็นทั้งพนักงาน ภาคพื้นดินที่สนามบินซูริกเนี่ยแมว happy มากนะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยได้ทำงานที่แมวรักนะคะอดีเนี่ยเขาก็ได้ทำงานตรงสายที่เขารักนะคะ ดังนั้นในเวลางานเนี่ยเราจะไม่ค่อยเครียด เราก็เลยจะไม่ค่อยเอาเรื่องเครียดๆเนี่ยมากลับมาที่บ้านด้วยนะคะ แล้วเวลาเราเที่ยวเนี่ยเราถือว่าเรา work hard เรา play hard นะคะ เวลาเราทำงานเนี่ยเราเต็มที่ เวลาเที่ยวเราก็จะเต็มที่ด้วยนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะจบมันจะสมบูรณ์เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ understanding is the most key for success lover ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
Most important. ใช่ครับ <laughs>
<laughs> รัก my husband มากๆ
ใช่ครับรัก my wife มากๆ
<laughs> Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดค่ะ
ใช่ครับ <laughs>
เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันนะคะ I'm hungry right now, so we start to have some food.
Okay, let's go have some food.
โอเคไหมคะ
Yeah. Ich denke, Gea ist nicht gültig hier. <laughs>
นี่นะคะ น่ารักจังเลยอะเขาทำเหมือนกับเป็นพาสปอร์ตของ
Ja, äh, mit Karte oder
ลิกเทนสไตน์เลยอะค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะนี่แมวกับอดีนะคะ
Postkarte?
เรามาซื้อ ตั๋วแล้วนะคะ
I don't know.
เดี๋ยวเราจะนั่งกระเช้าขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน แล้วก็ขึ้นไปกินอาหารอะไรข้างบนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตัดสินใจว่าเราจะเดินลงมากันนะคะ ตักตอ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 กนะคะ เพราะว่าพี่พนักงานขายตั๋วบอกว่า ระหว่างทางเดินลงมาเนี่ย คุณอาจจะเห็นสัตว์น้อยใหญ่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย มีดอกไม้ป่า มีแบบเห็ดป่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะเอ่อเก็บได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลด้วยนะคะพี่ นี่เลย เดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้าแบบนี้ไปด้วยกันเลยนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ เหมือนเป็นคน Lichtenstein เหมือนมีพาสปอร์ต Lichtenstein อยู่ในมือ <laughs>
Okay, let's go.
Let's go ค่ะ นี่เห็นไหมคะ โอ้โห
อยู่ครับ
หมู่บ้านข้างหลัง หิวข้าวเหรอคะ
ใช่ครับ Let's go
หิวข้าวไหม
ใช่ครับ
โอเค so we กินข้าว
Auf Ihrer linken Seite ist ein Gems.
Let's
Ein Gems, okay, schau mir.
Nice schön
There's an animal on the left hand side.
ว้าว เขานั่งลงมานะคะ เขาบอกว่า
Uh,
มีเอ่อตัวเกนฟ์นะคะ ตัว
Gems, eine Gemse.
um what is it in English?
I don't know in English, you have to show them.
สัตว์ป่าสักอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหุ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะใบไม้เปลี่ยนสีอ้าย
Wo ist die Gemse?
มีไหนเนาะน้องป่าน้องสัตว์ป่า
I don't see it.
I also don't see, my dear. It's very natural here ไหม That's why they still have a lot of uh, animal.
Ja.
Linke Seite oder?
Linke Seite.
บอกว่าทางซ้ายมือนะ เดี๋ยวเราจะเห็นสัตว์ป่าตัวหนึ่ง มีไหนล่ะ
Hm. Schwierig.
อันนี้บอกว่าหายากจัง
<laughs> Vielleicht schon weg.
Vielleicht schon weg, aber
Ja.
vielleicht haben wir noch
Squirrel haben wir schon gesehen.
Glück.
Aber die Gämse, nein.
ยังไม่เจอเลยค่ะทุกคนค่ะ
Nein.
ตรงไหนคะน้อง
Da drüben,
อ่าดอดย่า
da drüben,
ยังไง
ich sehe
น้อ
eine Gemse, relaxing.
ง เจอแล้วค่ะ โอ้โห น้องกำลัง relax อยู่เลยนะ relaxing ไหมคะ
Gleich auf relaxing.
โอ้แฮจิกน่ารักมากเลย
Okay.
โอเคค่ะ
Haben wir gesehen. Ein bisschen weit weg.
เดี๋ยวดูอีกนะคะว่ามีอะไรมาฝากท่านผู้ชมอีกหรือเปล่านะคะ
Okay.
Hier vorne sind Süßgetränke und hier sind die Lösch und die Karten.
Dann wirst du sie nachkommen.
Was meinen das Karte?
Ah, das ist ja gar nicht klar. Mein Schatz, sie nach.
ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ ร้านเนี่ยเป็นแบบสั่งเองจ่ายเงินเองนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ นี่เป็นเครื่องดื่มร้อนนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยอาดี้เนี่ย take น้ำผลไม้นะคะ เป็นน้ำผลไม้ของท้องถิ่นของที่นี่เลยนะคะ เราอยากจะได้อะไรเนี่ยเราสามารถหยิบได้เลยนะคะ แล้วก็ไปจ่ายเงินเองนะคะ ราคาก็จะเขียนติดไว้นะคะ มุมขนมปงขนมปัง น่ารักมากเลยนะคะ ไอศครีมไอศครีมนะคะ ช็อกโกแลตในช่องเย็น รวมทั้งเบียร์นะคะ แล้วก็มีไวน์ของ Lichtenstein ด้วยนั่นเองค่ะ ดูสิคะ เมืองนี้นะคะ เขาก็ปลูกองุ่นกันเยอะด้วยนะคะ เพราะเท่าที่มาผ่านมานะคะ คือมีสวนองุ่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดังนั้นก็ไม่แปลกเนาะที่ว่าที่นี่เนี่ยจะมีไวน์เป็นของตัวเองนะคะ ทุกคนดูสิคะ อันนี้เป็นไวน์แบบแพงๆนะคะ แต่ที่น่ารักอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ค่ะ เป็นเขาสัตว์นะคะ แล้วก็เป็นที่ นิชอนด้วยนะคะ น่ารักมาก อากาศข้างนอกตอนนี้ดูสิคะ โอ้ เสียงดังนิดหน่อยค่ะ ภายในร้านน่ารักมากค่ะทุกคน
Ah, from Mendrisio. Gut, mein Schatz.
นะคะ
ร้อนไหมครับ
อืม ร้อนนิดหน่อย
Mhm. Mm.
อร่อยไหม
Mhm. Bisschen Schnitzel für dich.
Ja.
Aber ich denke, in Wien war besser.
In Wien ist besser.
<laughs> Sicher. Sie sind Spezialisten dort für Wiener Schnitzel. Hallo Österreich!
ฮัลโหลออสเตรีย หลังจากที่ทานอาหารแล้วนะคะ เราก็จะเดินย่อยไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเส้นทางการเดินป่านะคะที่รัฐบาลเนี่ยเขาได้มาทำทางไว้ให้เราแล้วนะคะ เดินแบบนี้นะคะ เดินไม่ยากเลยค่ะทุกคนค่ะ route นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะคะเราอยากจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ เมืองมาลบุนนะคะ แมวจะแนะนำเลยก็แล้วกันนะคะว่าเอาสวิตเซอร์แลนด์เอาซูริกเนี่ยเป็นตัวตั้งก็แล้วกันนะคะ เดินทางมาจาก main station นะคะ สุดทางเลยนะคะ มาที่สถานีซากันส์นะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็นั่งรถบัสนะคะ จากสถานีซากันส์มาที่สถานีวาดุสอัลนะคะวาดุสอัล เอ ยู นะคะ ที่นี่ก็จะอ่านว่าอัลเนาะที่นู่นภาษาอังกฤษอาจารย์ว่าอู้อ้าวอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่า ถ้าฟังในประกาศในบัสนะคะ เขาจะเขียนว่าวาดุดอัลส์นะคะ เขาจะประกาศว่าวาดุดอัลส์นะคะ แล้วก็จากวาดุสอัลเนี่ยเดินทางต่อมาอีกประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ มาถึงเมือง มาลบุนเซนทรุม ภาษาอังกฤษเรียกมาบุนเซ็นทรัลนั่นเองนะคะ ก็นี่แหละค่ะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ จากซูริก main station นะคะ ก็จะมามี one day trip สวยงามนะคะ มาเดินเล่นในหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ที่ผลิตเนื้อนะคะ มีชื่อเสียงนะคะ อาหารอร่อยนะคะ แล้วก็เอามาเดินเล่นชมบรรยากาศสองข้างทาง ระหว่างฝั่งกระนี้เป็น Lichtenstein นะคะ แล้วก็ฝั่งกระโน้นค่ะทุกคนค่ะ เป็นออสเตรียนั่นเองค่ะ รับรองว่าถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบการเดินนะคะ ใครที่ชื่นชอบอากาศดีๆนะคะ มา route นี้เนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แล้วสิ้นเดือนตุลาคมนี้คาบเกี่ยวกับต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ แมวกับอาดี้เนี่ยกำลังคิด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 กันอยู่เลยค่ะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนดี เพราะว่าเรามีวันหยุดช่วงนั้นเนี่ยประมาณ ห้า วันนะคะ อาจจะไปท่องเที่ยวที่ไหนสักเมืองหนึ่งอาจจะออกไปค้างคืนที่ไหนสักอเมืองหนึ่งประเทศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยกำลังคิดคิดกันอยู่นะคะ ยังอุบไว้ก่อนนะคะว่า choice ที่เรามีเนี่ยเป็นที่ไหนบ้างนะคะ รับรองว่าที่ที่เราจะไปเนี่ยก็เป็นที่ที่แบบโอ้โห สวยงามระดับโลกนะคะ แล้วก็เป็นที่ที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆ เผลอๆเนี่ยอาจจะมีหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกด้วยก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ subscribe ยังไม่ได้กดไลค์นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์กดติดตามไหมคะ
ใช่ครับกดไลค์กดติดตามครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ลาทุกๆคนไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย Say goodbye จากมาลบูนประเทศลิกเทนสไต
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
น์ สวัสดีค่ะ